สวัสดีค่ะ เจอกับอาลีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้ช่วงบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้อาลีก็ลงคลิปแบบบ่ตรงเวลาเนาะค่ะเนาะก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง งานหลายเนาะค่ะเนาะช่วยน้องมิวพร้อมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้กับข้าวอาลีก็สิง่ายๆเนาะค่ะก็อาจจะเห็นแบบจนชินตาเนาะค่ะแต่มันก็แซ่บเนาะค่ะอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะคนอีสานกันเนาะ
ต้องถามก่อนว่าเรา
นี่ค่ะมื้อนี้ลาบปลาดุกค่ะอาลีไปซื้อ นำเอื้อยค่ะเอื้อยมื้อนี้เราเปิดร้านพอดีเนาะค่ะเนาะ
ว่า
ของกับเพิ่นก็สิมีข่าพร้อมค่ะข่าแล้วก็หอมแดงเนาะค่ะอาลีกันทุกวันเลยค่ะหอมแดงเนี่ย <laughs> กันหวัดทุกวันแล้วก็นี่ค่ะมีโหระพาพร้อมค่ะโหระพามีผัก มีกะหล่ำพร้อมเนาะค่ะโหระพาก็จะเป็นสมุนไพรอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะช่วยล้างสารพิษในร่างกายเราเนาะค่ะ มันสรรพคุณมันมีหลายอย่างค่ะแต่ว่าอาลี จับคร่าวๆเนาะค่ะนะคือ นี่ค่ะล้างสารพิษในร่างกายเราเนาะค่ะมันก็จะออกตาม ระบบเหี่ยวเราออกไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมากินนำกันเด้อพี่น้องลาบปลาดุกเนาะค่ะเนาะแซ่บๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ มาค่ะมากินนำกันยาวค่ะพี่น้องโอ้ยลืมค่ะเข้ามาเบิ่งอ้ายรีก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้อ้ายรีกดติดตามช่องอ้ายรีคนภูพานให้อ้ายรีแหน่เด้อพี่น้องเข้ามาเบิ่งกับอ้ายรีแล้วกันเนาะ
เราแค่3 วัน 4 วัน
มาค่ะมากินนำกันยาวค่ะ
ลง
อ้ายรีซื้อไก่มาพร้อมค่ะไก่ปิ้ง
เพราะมันมีโปร
กินแต่ของปิ้งของย่างค่ะบ่แม่นแนวพุ่นเลยค่ะ
กินประจำก็เราก็โพสต์ขายนะ
กินดูก็บ่ดีดอกค่ะปิ้งย่าง
ออฟไลน์ก็ได้ จริงเหมือน
คำแรกค่ะพี่น้อง
เพราะว่าพี่มีของมีกลุ่ม support รองรับ มีกลุ่มทีมงานแล้วก็ที่ ของที่
ข่าอย่ากินหลายเลยค่ะข่า มันสิลวกลิ้นเฮา
โพสต์ขาย
แล้วมันสิเฮ็ดให้เฮาบ่มีรสชาติ
ไลฟ์สดเคยไลฟ์สดไหม ไม่เคยใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าเราอยากจะไลฟ์สดขายคือจริงๆ
มีผักแพรวพร้อมค่ะ
ง่ายมาก พี่ถ้าเกิดเราแบบว่า
ผักแพรว
เคยเล่นไม่คล่องเคยแบบ
ผักกับเพิ่น
มันจะง่ายมาก
ลงคลิปช้าค่ะช่วงนี้
เหมือนขายไลฟ์สดอย่างเราเนี่ยเคยขายไลฟ์สดใช่ไหมเราก็สนใจ ถ้าเกิดลูกค้าที่เห็นในเฟซเราอะแล้วเขาสนใจเราโอเค
หอมแดง
เหมือนกับเราที่อยู่ เป็นจุดสนใจ บางคนมาถามพี่โมเป็นตัวแทนเราอะ
บำรุงหัวใจพร้อมค่ะ
เหมือนว่าเขาอยู่กับเขตแบบ
แก้หวัดได้พร้อม
สวรรณเขต อยู่สวรรณเขตบ้างแล้วก็อยู่อะไรไม่ไกลโซนไม่อยู่แล้วการขนส่งมันลำบาก ก็เลยไม่ได้มาเป็นตัวแทนนานแล้ว
คักอยู่ค่ะ
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวเราเอาอะไรอย่างละได้เดี๋ยวเราก็แจ้งให้เขามาได้เลยเพราะว่าพี่จะได้ ส่งลิงก์เปิดบิลตัวแทนให้เขาด้วยแล้วก็จะได้เอาบัตรตัวแทนของจริงไปเติมเพราะว่าถ้าสมมติเราไปสั่ง
อากาศร้อนหมดแล้วค่ะ
ของปลอมมันมีเยอะแล้วเวลาลูกค้าเขาเห็นเขาจะมั่นใจเราหรือเปล่าว่าเรา
พิษณุโลก อาลีไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ของจริงหรือเปล่า
เข้าไปแป๊บเดียวสิเป็นลมค่ะ
เนี่ย
อากาศร้อนแล้วไปเจออากาศหนาวเย็นๆเนาะค่ะเนาะ
เราจะสั่งตอนไหน เอาเป็นหลอดเหรอเราไม่เอาเป็นซองเหรอ เราจะเป็นหลอดใช่ไหม อืมโอเค ไม่ถ้าเกิดว่าเราจะส่งซื้อขายอะไรเงี้ยจริงๆน่าจะเอาเป็นซองน่าจะ
ค่ะ
เอาเป็นเพราะว่าเป็นซองอ่ะคือบางทีถ้าสมมติเราฐานลูกค้าของเราเนี่ยเอ้ยฐานลูกค้าเรามีไหมมีไหมเราก็สามารถขายเป็นซองใช่ไหมเราก็จะโอเคแต่ถ้าเป็นหลอดเนี่ยหนึ่งหลอดมัน300หนึ่งหลอดมัน 300ปกติจะ 300ราคา
ตะไคร้ แก้ความดันก็ได้นะคะ พวกตะไคร้อะ
ราคาส่งมันจะหลอดละ230 บาท แต่ว่าตอนนี้ นะที่เป็นซองเหมือนกัน10 ซองจะตก1 บาท
โหระพา
ราคาเท่าไหร่ เป็นห่อเลย10 ซองจะมีห่อหนึ่ง
หอมแดง ผักเกษตรรีบไปเก็บมาเลยค่ะ
ถ้าเกิดเราสะดวกเอาแบบหลอดก็ได้แต่ว่าเวลาไปสั่งซื้อเฉยๆบอกก็ได้แค่หนึ่งซอง
ลืม ได้หมดลายเลยค่ะเนี่ย
ยังไม่งบน้อยไงแต่อยากได้แต่ยังไม่มี เราจะสั่งให้เขาได้
50 บาทค่ะ
หรืออาจจะเอาแบบซอง
หมดเนี่ย
สัก เอาแบบซองสักห้าห่อแล้วเอาแบบหลอดห้าห่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีบางคนลูกค้าก็อาจจะเอาเป็นหลอดไปด้วย ก็ไม่ได้สั่ง แล้วแต่เรานะ <laughs> เอาอันนี้คือพี่มาแนะนำเฉยๆคือจริงๆสบู่50ก็มีนะแต่ถ้าเกิดว่าจะส่งปุ๊บนี่ลดราคาค่าส่งค่าใช้จ่ายค่าส่งฟรีเนี่ย อันนี้จำไม่ได้แล้วแต่ลดราคา มันก็จะมีต้องต้ม อืม อืม แต่ไม่ถึง
ลาบปลานี่ดีอยู่ค่ะ
ถ้าเป็น ตาม
เพิ่นเอาไปขาเชื้อ
ถ้าตอนที่ประมาณ
แกแล้วเพิ่นก็เอามาลาบค่ะ
ร้อย
มาฝังมันหมุนเนาะค่ะเนาะ
ร้อยลูก ร้อย
แล้วเพิ่นก็ขาเชื้อด้วยน้ำร้อนเนาะค่ะไปปรุงบัดนี้
แต่ไม่ถึงว่าแพงแต่ไม่ถึงว่าแพงเพราะว่าผลไม้ก็
แบบนี้ก็ดีอยู่ค่ะ คันถ้าเพิ่นแกแล้วเพิ่นแบบมาฝักแล้วก็ มาปรุงเลยชิมบ่ดี <laughs> มันเป็นปิ้งเนาะค่ะเนาะ ย่านกันค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวพี่
เพราะเขากินของปิ้งของย่างดูไรมันก็
แจ้งรายละเอียดไปก็ค่าส่งนี่ไม่ต้องกังวลมันอาจจะไม่แพงมาก
บ่ดีค่ะ
เพราะว่ามี
เมื่อกี้เพิ่นยังขาเชื้อน้ำร้อนอยู่ค่ะ
ได้แต่ถ้าเกิดว่าโอเคลิงก์แพงแน่นอนแต่มันจะไวเอาที่เราสะดวก
ผักแพรว
เนาะ
ใส่สูตรน้ำไหม้เนาะค่ะเนาะแซ่บเน้นมะเขือไปจั่งซั้นนะคะ
โอเค
หอมค่ะ
พี่มิ้วส่งยอดไปให้เขาเนาะ
กินข้าวปะ
เขาจะเอาแบบหลอด10หลอดอะเอาไงเนี่ย
ของขาดนะ
มันไม่ถึง10หลอดนะกะของเราอะ
ที่เราใส่ซอสอ่ะ ลืมบอกเรา เขาไม่กินไงเขาไม่ชอบ กะหล่ำค่ะ บ่ายยัง ได้กินยา กินไหม
เนาะ
ข้าว
กินเลย
กินด้วย
ไม่กิน
ส่งไปประเทศลาวเลยเหรอ
ส่งไปหนองคาย
เขามีเพื่อนหลับอ่ะ
อืม เขารู้จักที่ขนส่งนะ อืม มันเชื่อ10หลอดให้เรา 2-3ไหม200-300
มาเด้อค่ะมากินนำกัน แซ่บอยู่ค่ะ เฮลูบอยกับหมดแล้วค่ะลืมซื้อมา
สบู่50ก้อนนี่เราเคยส่งตัวแทนเท่าไหร่ สบู่50ก้อนนี่เราเคยส่งตัวแทนเท่าไหร่
ค่าส่งค่ะ
ส่งไปหนองคาย
เรายังไม่เคยส่ง
150ไหม
แซ่บอยู่ค่ะเนี่ย นี่หิวข้าวแซ่บอยู่ ข้าวอ่อนแซ่บค่ะ อันนี้ก็อยากคือกันค่ะ แกงอะไรยังค่ะ แกงไก่ ใส่ข่าอ่อน กับหวายค่ะแซ่บ ใส่ผักขาไปจักหน่อย ไม่ได้กลับบ้านนะคะก็กลับบ้านมันก็ดีค่ะ บ้านอาลีอะค่ะ ฮ้อนไปแล้วค่ะ จะเป็นลมแล้ว สิอิ่มแล้วค่ะมันเนี่ย คำสุดท้ายแล้ว ค่ะลีอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ ปลาดุกค่ะ น้องมีเพิ่นกินหลังไมค์มั้งค่ะ ลีซื้อไก่มาพร้อมปิ้งไก่ค่ะเนาะ ค่ะลีกะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่องอ้ายรีคนภูพานเนาะค่ะเนาะมาเป็นกำลังใจให้อ้ายรีเนาะค่ะ มาคอมเมนต์ ต่างๆนานาเนาะค่ะเนาะ ถ้าอ้ายรีแบบว่า ทำผิดพลาดอันใดไปเนาะค่ะเนาะแบบคือบ่เข้าตาพี่น้องหรือว่าเนาะค่ะเนาะคำพูดแบบ บ่ดีเนาะค่ะเนาะฟังแล้วมันบ่เข้าหูเนาะค่ะเนาะอ้ายรีก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ อ้ายรีก็จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ <laughs> ลงคลิปบ่ตรงเวลาไปแล้วค่ะอ้ายรีลาละค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ